สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพระเครื่องสายกรรมฐานพระเครื่องสายอิสานนะครับและสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมมีเหรียญรุ่นหลักๆนะครับถือว่าเป็นรุ่นหลักเลยนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล จะมาแนะนำวิธีดูกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ห้าสิบนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับลักษณะของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญรูปทรงกลมนะครับแต่ก็ไม่กลมมากนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงกลางนะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้น นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับแบบนี้นะครับ ระบุนะครับพระอาจารย์ฝั้น อาจารโร ขอบนะครับขอบด้านในครับ ก็จะเป็นแบบแท่งซี่ๆนะครับเรียงกันแบบนี้นะครับ รอบนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับเป็นชุดอัฐบริขารนะครับข้างหลังนะครับเป็นบาทเป็นกาน้ำนะครับ คาถาหัวใจนกยูงนะครับสองฝั่งนะครับตรงนี้นะครับ ข้างล่างระบุอุดมสมพรนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับทำเนียบเหรียญรุ่นที่ห้าสิบนะครับจัดสร้างถวายโดยโรงเลื่อยจักรวัฒนาบ้านใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเนื้อที่จัดสร้างนะครับก็มีเนื้อมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน เนื้อนวะโลหะ และเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สำหรับจำนวนการจัดสร้างนะครับแต่ละเนื้อนะครับไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าสร้างเนื้อละกี่เหรียญ วิธีดูนะครับวิธีดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์หน้านะครับพระอาจารย์นะครับพิมพ์พระอาจารย์นะครับความคมชัดเป็นหลักนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเส้นเสี้ยนตามพื้นผิวเหรียญนะครับ วิ่งเยอะนะครับความคมชัดนะครับมาเป็นหลักนะครับนี่นะครับพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าชัดๆนะครับของพระอาจารย์นะครับ เส้นสายต่างๆนะครับของพิมพ์พระอาจารย์นะครับคมชัดนะครับ พื้นผิวนะครับ มีเส้นเสี้ยนวิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือของเราครับก็จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับลักษณะเส้นเสี้ยนนะครับตามพื้นผิวนะครับแบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับพื้นผิวข้างล่างนะครับเส้นเสี้ยนนะครับจะวิ่งขวางนะครับวิ่งขวางตรงแบบนี้นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับหัวตัวหนังสือก็จะส่วนมากก็จะเป็นจุดกลมๆนะครับแบบนี้นะครับ เป็นแท่งคมชัดนะครับแบบนี้นะครับ ขอบด้านในนะครับที่เป็นซี่ๆเป็นแท่งๆนะครับเรียงกัน นี่นะครับสวยงามนะครับแบบนี้นะครับเรียงกันชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงจอจานนะครับจะมีเส้นแกะพิมพ์เกินนะครับเป็นขีดแหลมๆลงมานะครับหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ ตรงรอเรือนะครับรอเรือก็มีเส้นแกะพิมพ์เกินนะครับพาดมาถึงตัวยอยักษ์นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนตัวยอยักษ์นะครับแกะพิมพ์เกินเป็นติ่งลงมาครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงคำว่าฟั่นนะครับตัวไม้หางอากาศนะครับ หางตัวไม้หางอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆตัวต่อออกมานะครับต่อออกมาเป็นแหลมๆออกมาอีกหนึ่งชั้นนะครับแบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับให้ดูช่วงนะครับช่วงบริเวณใต้หูเหรียญนะครับ ลักษณะจะเหมือนจะไม่ค่อยติดนะครับปั๊มไม่ค่อยติดนะครับพวกแท่งๆพวกนี้นะครับจะเป็นปื้นๆนะครับช่วงผิวเหรียญช่วงช่วงช่วงนี้นะครับ ข้างหลังนะครับใต้หูเหรียญลงมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จุดกลมๆตรงนี้นะครับเป็นแท่งนูนขึ้นไปนะครับ จุดกลมๆตรงนี้จะเป็นแท่งนูนขึ้นนะครับ นะครับความคมชัดนะครับพื้นผิวนะครับเรียบตึงนะครับ ตรงนี้นะครับ วงกลมตรงนี้นะครับตรงข้างๆนะครับจะมีเส้นสองเส้นขีดขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับเขาเล่นเขาเรียกเส้นเสาอากาศนะครับ ขีดเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับบางองค์นะครับต่อโค้ดไว้ข้างในนะครับ บางองค์ต่อโค้ดกวไว้ข้างในนะครับองค์นี้ไม่ได้ตอกนะครับ ตัวหนังสือนะครับคำว่าอุดมสมพรนะครับตัวหนังสือจะเป็นตัวซ้อนกันนะครับแบบนี้นะครับ เป็นตัวซ้อนกันแบบนี้นะครับ นะครับเป็นซ้อนๆกันนะครับสอเสือมอม้าพอพานรอเรือนี่นะครับ ตัวจะซ้อนๆกันแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับมาดูที่เบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดนะครับฝั่งทางด้านขวามือนะครับพลิกขึ้นมาดูครับ นี่นะครับฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับก็จะตัดเป็นซี่ๆทีๆแบบนี้นะครับตัดหยาบๆนะครับ แล้วลงมาตรงช่วงบริเวณนะครับ ประมาณคำว่าโลนะครับประมาณสักสามนาฬิกานะครับ จะเป็นแท่งหนึ่งแท่งนะครับนี่นะครับเป็นแท่งนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับไล่ลงมาประมาณสักหัวเข่านะครับ หัวเข่านะครับหรือประมาณสักสี่นาฬิกานะครับ นี่นะครับจะมีแท่งนูนๆขึ้นมาหนึ่งแท่งนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนิยมนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับจะมีแท่งนูนๆขึ้นมานะครับตรงประมาณสัก สี่นาฬิกานี่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับหนึ่งแท่งนะครับส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ อันนี้จะตัดขาดครึ่งนะครับก็จะเป็น จับหยาบเหมือนกันนะครับนี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ครับนั่นก็เป็นทำเนียบเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหลักเลยนะครับ อ่าเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ห้าสิบนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลก็ถือว่าเป็นรุ่นหลักๆนะครับที่เล่นหากันนะครับราคาก็หลักพันกลางๆนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับที่กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ